เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับสตรีมีครรภ์และคนชรา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่ออ้นด้วยนะคะ
ตอนนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า100 โลครับ เรามาดูกันครับ วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
เอาละครับ พายุพายุ เย้ โอ้ สู้สุดๆครับนะหนึ่งปิดเกมได้
สวัสดีครับ ชาวนักตกปลาทั้งหลายวันนี้เราก็มาอยู่ที่อ่าวอุดมนะฮะเพราะว่า วันนี้เราจะมาตกปลากันที่นี่ วันนี้มากับไต๋หม่ำเป็นเรือเล็กๆนะฮะนั่งได้ประมาณ 5-6 คน วันนี้ผลงานจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันในคลิปอีกทีหนึ่งว่าจะมากน้อยแค่ไหน อากาศวันนี้ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงต้นฤดูหนาวแล้วก็ทะเลเรียบแต่เรายังไม่รู้เหมือนกันว่า เราออกไปจะเจอลมหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิป หมายแรกของเราวันนี้ก็คือเราจะเข้าหมาย แคสติ้งซีนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ตอนระหว่างขับเรือมา กัดอยู่ข้างเรือเลย คือมาไล่อินทรีไล่กัดลูกปลา แต่ว่าเราประกอบเบ็ดไม่ทัน ก็เดี๋ยวเราไปเข้าหมายดูว่าวันนี้ เราจะเห็นหน้าอินทรี เป็นๆหรือเปล่า นะวันนี้ อากาศเป็นใจครับคลื่นลมสุดยอดมาก
โอ้นะครับโอ้โหปักเป้านะครับมันมาไงโอ้โหข้างล่างมันต้องมีตัวแน่นอนครับ
31โดนแล้วครับ
เน้นตกไม่เน้นตัว
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหโดนครับโอ้โหตอนนี้ครับฝูงเข้าครับ นี่ครับโอ้โหปลาเก๋าครับไซโล ไซโลครับ อีก9 ขีดโลครับ
บอกแล้วครับว่าเดี๋ยวขอเบ็ดแล้วเดี๋ยวเจอกันฮะ
โอ้โหครับกะลีซีครับ
ดีซีฮะ ทอดกรอบราดพริกอร่อยมาก นะฮะอันนี้เดี๋ยวเรา แช่ลงถังไปเลยพี่คิงอันนี้เอาลงถังไปเลยนะพี่ไม่ต้องเอาลงถังเหยื่อนะ
อ๋อโอเคครับ
ครับ เดี๋ยวปลา หมึกตายโอเค ตามชมกันต่อ
ตอนนี้ก็ยังตามหา อินซี
จะดัง
น้ำเช้าครับไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือมันไม่โดน เหยื่อแคส40 กรัมนะครับลองดูครับ
มาของจริงนะ
เดี๋ยวสักพักเราจะเปลี่ยนมาเป็นตีตะกร้อหน้าดินแล้วนะครับ
ฟังหรือลำ หรืออะไร
ของอยู่ในน้ำมันอยู่มันก็โดน
อุ้ยโดนอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยปลาอุ๊ย
ปล่อยไก่แต่เช้าเลย
แจ็คแคสป่ะ
แคชฮะ
มาแคสแข่งกัน
แคชอีโมชั่น แคชไฟรักป่ะ
แคสวงแบงค์อ่ะ
แคชวงแบงค์แคชวงแบงค์
ไปนั่งเล่นตรงนู้นนะพี่
ครับเราก็ยังตามอินทรีกันต่อนะครับ ก่อน9 โมงน้ำจะตาย ตอนนี้ 8:30 ครับ ลุ้นกันต่อครับ มันเจอกองมันจะโดนของมันนี่
ได้เป็นเหงือกปลามาเนี่ย
นี่ฮะข้างปลานะ
ข้างปลานะครับ
ยอด เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อเรื่อยๆฮะ
ครับก็มาดูเทคนิค ที่เราใช้ในวันนี้นะฮะ ก็นี่เลยครับปลาหางเหลืองนะครับลูกปลาหางเหลืองนะครับแล้วก็จะแล่นะครับ แล่ ออกมาเป็น ชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กๆที่จะพอเกี่ยวขอเบ็ดซาบิกิได้นะฮะ นี่ครับ เราก็จะใช้ หั่นเป็นลูกเต๋านะฮะ นี่จะเป็นลูกปลาหางเหลืองหรือไม่ก็ลูกปลาทูก็ได้ครับ หั่นก็จะใช้เบ็ดซาบิกิสักเบอร์ 5 ถึงเบอร์ 7 นะครับในการตกปลาที่อ่าวอุดม ปลาที่ได้นี่ก็จะมี พวกปลาหูแพครับ ปลาเก๋าครับ แล้วก็จำพวกกะลีซีนะฮะ นี่ครับกะลีซีเต็มถังเลยครับ กะลีซีนี่มีแต่ไซส์เกือบโลกันทั้งนั้นเลยฮะ ครับเราก็จะเอามาขูดเกล็ดออกนะฮะ นี่ครับค่อยๆขูดนะ แล้วเราก็หั่น แล้วก็สไลด์เอาแต่เนื้อนะฮะก้างเราไม่เอานะฮะ ครับหั่นเฉือนๆไปเลยครับ ปลาหมึกเนี่ยก็มีนะฮะแต่เราไม่ได้ใช้เราเอาไว้เกี่ยวตก พวกปลาใหญ่ฮะ โอเคครับ อ่าวอุดมก็ ซาบิกิธรรมดาก็อาจจะเข้ายากหน่อยนะฮะ เราเล่นอย่างนี้แหละครับเอาลูกปลาครับหางเหลือง ปลาทูครับมาแล่ครับ แล้วเราก็จะ เอาไปเกี่ยว เบ็ดโสกซาบิกินะฮะ นี่ครับเบ็ดโสกซาบิกิก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับหลายๆตา นี่ครับ เกี่ยวเข้าไปในตัวเบ็ดเลยฮะ เลือกชิ้นก็ไม่ต้องใหญ่มากนะฮะ จะเข้าเร็วครับผมทริปนี้ใช้เทคนิคนี้ได้ เกือบ50โลเลยนะฮะ จะเป็นตระกูล กะลีซีเป็นส่วนใหญ่ นี่ครับก็ค่อยเกี่ยวให้คอเบ็ดโผล่มานิดนึงนะเกี่ยวทุกตาเลยครับ เอาเหยื่อชิ้นเล็กๆเกี่ยว ถ้าโดนทีก็โดนเป็นพวงเลยครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเป็นทางเลือกนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้ปลาหมึกเสมอไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปครับ
เล็งกูไม่คิดอ่ะ
เห็นปะ
อ้าวเฮ้ย
โอเคครับ
นั่นแหละ
มาแล้วครับมาแล้วลุ้นกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยสองครับ
โอ้ย
นี่ฮะ กันใหญ่ ตัวหนึ่งน่าจะเป็นหัวเสียมตัวหนึ่งน่าจะเป็น กะลีซี นะผมก็ กะลิงฮะผมอะกะลิง โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ย
ดูฮะ
กำลังสวยกำลังสวย
ของเขาดูของเขาฮะ โอ้ยดูของผมดิโอ้อะไรเนี่ยโอเคโอเคดูกันต่อดูกันต่อ ของอร่อยเลยนะ
ทูอีกแล้วปลาทู
ไหน
ทูมาแล้วจ้า
อ้าวอะไรวะพอผมเอาขึ้นปลาเข้า ผมลงไปใหม่ก่อน
เลยพื้นไปแล้วมั้งปลากินนะ
เอาแล้ว ผู
งัด
ปลากินตั้งแต่ลงไปแล้ว
กันมันงัดกันใหญ่งัดกันน้อย ของเราก็มาเหมือนกันโอ้แต่ว่าของเรายังไม่อยู่ฮะ ปล่อยลงไปใหม่ครับ
ปล่อยลงไปใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสวยสวย ขึ้นมาแล้ว
กะรีซีไซส์สวยเลยฮะ
ได้อะไรมาด้วยเนี่ย
อ้าวแล้วของเราล่ะครับ
ไซส์สวยครับไซส์สวย
ตึ๊ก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 
อะไรตะลิงปิงเหรอ
ตะลิงปิง
โยกหน่อย
เนี่ยเขาเรียกปลาจาน
โยกหน่อยอร่อยแน่
อ๋อชิบหาย ป๊าบ ความไวเป็นของปีศาจ
ใช่มันเป็นปีศาจมันไวเหลือเกิน ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วปลาอะไรเล่นของผมเนี่ย
เคยเก่าไป
เอาอีกแล้ว
ฮะ ล็อกล่ากะลีซี เชียงมันจะเค็มตะ
เรียกน้ำจิ้มกันไปหน่อย ฮึบ ยังดีกว่าเงียบเหงา อย่างน้อยๆก็มีเขา ไม่คอยรับแขก
ละลาย เบียร์เย็นๆดีกว่า
แสดงว่าเมื่อกี้มันเป็นฝูงมันเนาะเมื่อกี้เนาะ ไซส์เดี๋ยว เอาแล้ว เอาแล้ว
โดนแล้วอ่ะผมยังไม่อยากขึ้นเลยอ่ะ
แหม <laughs> อย่าเครียดกันนะครับอย่าเครียดกันอย่าเครียดกัน
มันโดนแล้วผมมันก็ติดแล้วเนี่ยแต่ผมยังไม่อยาก
<laughs> ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
เหยื่อน่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสายหน้า
ยังอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
มึงยังอยู่ใช่ไหมพี่
ยังไม่ตายใช่ไหม
เอ้ย
เก่าว่า
ปลาเก๋าน้อย เฮ้ยกี่
ไม่เกี่ยว มันคายหมึกมันก็สร้างหมึกขึ้นมาใหม่ได้โอ้โห
ออกแค่ว่ามันเป็น
โห แม่งกินซะลึก
ครีมมาพี่
แม่ง
ปลาเล็กตัวไม่ใหญ่
ตอบให้
เฮ้ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เหมือนกัน
อุ้ยปลาทู
ไม่ใหญ่เหมือนกันฮะ ฮัลโหลครับ
พร้อมแล้วก็ป้าย
โอ้ผมได้เก๋าเล็กอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย
ผมได้เก๋าเล็กอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะฮะน่าจะผิดคิวเข้ามา กด
คือแบบว่า ข้าวก็ต้องกินนะฮะ
เอาละครับ
หน้าที่ก็ต้องทำ
โอ้
โอ้ย
โหกะลีซียักษ์
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วก็ฟิงสวิงช่วยกันหน่อย
สวิงหน่อยสวิงหน่อยแจ็ค
ยกดิยกดิ
จับไปหน่อย
โหไซส์
พันอะไรขึ้นมาพันของพี่คิง
เกือบโลครับ
มาดิโอ้ยอย่าเพิ่งพันกันยิ่งจะไม่มีของอยู่
พันแล้ว ไม่พันกลางสาย
หนึ่ง
เดี๋ยวนะพี่คิงนะแป๊บนึงนะ
ครับ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ยังไงก็ได้แต่ว่า
ไม่ใช่ไอตัวนี้เราจะหมดไงมันจะไม่มี
หัวกูเนี่ยเอาไว้
อันนี้เป็นกะลีซีนะฮะ
เหมือนกัน แต่ไซส์ 8 โล
ปลากะลีซี ไซส์ประมาณครึ่งโลได้
ทางนู้นเขาได้ไซส์1 โลเราน่าจะได้ไซส์ 8โลกะลีซีเหมือนกัน
ไซส์สวยเลยนะไซส์สวยมากเลย สุดยอด
ตายแล้ว
ขิง
เราขิงทับไปเลยเราขิงทับไปเลยฮะ
ช่องไอเที่ยวไปเรื่อยเดี๋ยวไอเที่ยวไปเรื่อยนะ
เราขนขิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ
เราขิงทับไปเลยฮะ
เราขนขิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยผมย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอันนี้ลูกมันไม่
ไซส์ก็ ใกล้เคียงกันฮะ
ถ้าเป็นผมได้ตัวเนี้ยผมสลัดทิ้งนะจริงๆ
ผมตัว2ฮะไซส์นี้ฮะขอโทษนะฮะ
ลงน้ำไปลูกลงน้ำไปเราจะไม่ขนมา ตายแล้ว
โอเค วัดกันที่ตัวต่อไป สองตัวนี้ไม่นับ
เฮ้ยผม2แล้วนะกะลีซีอะไซส์เนี้ย
ของใหญ่ครับของใหญ่
กำลังสวยกำลังสวยไอ้ยากะรีซีจ้า
โอ้ตอนนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า100 โลครับ
ระยะทางที่ขี่รถมา
ครับโอ้โหกดครับเขาสู้เป็นชั่วโมงแล้วครับ
เฮ้ย
ยังไม่ขึ้นเลยครับตัวนี้
โอ้สองด้วย
ปลาทูอ่ะ
โอ้
โอ้ย สวยสวยสวย
เขาตกอย่างนี้ปลา
หัวเสียมครับ
ขิงอีกแล้วครับ
ลูกหัวเสียม
วันนั้นไอ้นั้นมัน
ธรรมดาเบ็ดเราพันกันอยู่เขาตกคนเดียวนะ
มันลอยเก่าขึ้น
โอเคครับ
A few moments later.
โชว์นะฮะ เรามาดูกันครับ
ไม่วิ่งได้ไม่วิ่งได้ สละสละ
สาว
สละหรือเปล่าด้วยโฉม
ครับ ปลาอะไร
ค่อยเล่นค่อยเล่น
เฮ้ยผ่านกัน ผ่านกัน ทันเหรอผ่านกันแล้ว
ค่อยๆเล่นเอาคันนี้ก่อน
เปิดเบรกมานะ เออผมก็ปล่อยแล้วปักคันไว้เนี่ยปักคันไว้ เดี๋ยวผมคัน ไปไกลแล้ว
โอ้ ก็
มีไซส์ไหมครับ
มีไซส์ฮะตัวนี้ เรายัง ไม่เห็นตัวนะ
พัน
ยังไม่เห็นตัวนะครับว่ามันจะเป็น ปลาตัวไหนนะ
มาลีเปล่า ต้องค่อยเก็บสายคันนี้
ปล่อย คันฟ้าคันฟ้าคันไฟ
มาแล้วครับขาวๆมาแล้วครับ
อะไรครับอะไรครับ
ขาวมาแล้วฮะ ร่อนขึ้นมาแล้วฮะน่าจะเป็นในโฉมฮะ
พันกันไปหมดเลย
มาแล้วครับ
โฉมครับโฉมใหญ่ครับ
ร่อนขึ้นมาเรียบร้อย
โอเค
เฮ้ยตายแล้ว
โอเคครับปลดล็อกแล้วครับ
เนี่ย
ไอ้โฉม
งานงอกแล้วคราวนี้ เลย
ร้องหาโฉมได้โฉม
ลองหาโฉมต้องได้โฉมครับนี่ครับ ขอบคุณพี่หม่ำด้วยนะฮะ
ครับไต่หม่ำนะครับเดี๋ยว
มาของเรา สายสวยงามเลยนะครับ
เราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะฮะ
ยอดเลย
โอเคไม่ผิดหวังจริงครับ
อ่ะ เนี่ยอยากเห็นโฉมต้องได้โฉมฮะ
โอเค
สมชื่อโฉมงามจริงนะฮะ ตัวสวยจริง
ไอ้สวยมากเลย
โอเคครับ
แต่ตอนนี้สวยอยู่
อ่ะ ก็ ตอนนี้ฮะ
หมดแรงแล้ว
นะตอนนี้ก็เวลา 4:30 นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมูฟไปหมายสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวิ่งเข้าฝั่งกันนะครับก็สนุกสนานกันวันนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปปลารวมกันอีกครั้งหนึ่งที่สะพานนะครับว่าวันนี้เราได้ปลามากน้อยแค่ไหน นะครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันที่หมายสุดท้ายด้วย ตามไปดู มาตกปลาต้องได้ปลา ไม่ได้ปลาก็ต้องมาทำงาน <laughs> นี่ครับ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน ก็ค่อยๆทำ
โอ้ เดี๋ยวเราจะย้ายไปหมายสุดท้ายนะครับ โอเค
เหนื่อยมาก ไม่ได้เหนื่อยดึงปลานะ เหนื่อยดึงสมอง ตอนนี้เขานำไปแล้ว ก็มีสิทธิ์จะแพ้อยู่นะคิดว่า ดูลมดิ คลื่นสุดยอด ไม่มีทริปไหนเลยที่ไปแล้วไม่มีอุปสรรค ต้องได้มาล้างตาทุกทริปถ้าทริปนี้ ไม่ได้ไซส์ใหญ่ถ้าไม่ได้ trophy แมตช์หน้าผมจะมาล้างตาอีกรอบนึง ไม่ยอมไม่ยอมยอมไม่ได้ วันนี้โดนขิงไปเยอะเลย ได้แต่พวกปลาเล็กๆครับช่วงนี้ก็เป็น เก็บปลาเล็กๆไป เป็นปลากับข้าว วันนี้เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปรอดูหมายต่อไปหมายต่อไปก็คิดว่าน่าจะเป็น ปลาเก๋า อาจจะ jig micro jig ปลาเก๋าถ้าไม่ได้ผลเราก็ต้องเปลี่ยนแผนมาเป็นเหยื่อสด ซึ่งเราใช้เหยื่อ ลูกปลานะเอามาแล่ได้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตก เกี่ยวกับซาบิกิ เดี๋ยวเรามารอชมกัน ขึ้นลมขนาดนี้ เราปลามันจะขนาดไหนช่วงนี้น้ำตายด้วยนะ น้ำไม่เดินเลย สู้ต่อไปครับ
โดนจนได้ครับ เก๋าลูกหมูฮะ โอ้ดอกอังเกยครับ อังเกยครับ ยกเลยยกเลยยกขึ้นไหม ยกได้ไหมเต็มปากเลยนะพี่ ไม่มินไม่มิน เอายกแล้วก็รีบเข้ามาในเรือติดท่าน เอ๊ นี่ฮะ
มาแล้วครับ โย
เบ็ดสองตัวด้วย
โอเค ยอดมาก
ออกมาแล้ว ไซส์โลกว่าครับ น่าจะ2เลยแหละ มาแล้ว
โชว์นะครับโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง ยิ้มอยู่ไหนก็ไม่รู้
มาเก็บแต้มช่วงเย็นครับ
มาแล้วครับ อังเกยไซส์สวยๆเลย
โอเคครับ สุดยอดครับผม
สำเร็จ เดี๋ยวไปปลดตัวหนึ่งก่อนฮะ2 แต้ม
แล้ว
พายุพายุ เย้ โอ้ สู้สุดๆครับนะหนึ่งปิดเกมได้ แจ็ค
แล้วก็ปิดคอปิดเกม เดี๋ยวได้ของ
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คือจบทริปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้เจอทั้งลม เจอทั้งฝน เจออุปสรรคอะไรหลายๆอย่างแต่แล้วก็ ปิดทริปได้สวยตรงที่ว่าเราได้อังเกยใหญ่มา2 ตัวนะตอนกำลังจะกลับบ้าน วันนี้อุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยฝากกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นการ ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรา ฝากช่องตกปลาสิครับรออะไรด้วยนะฮะ สำหรับทริปอ่าวอุดมวันนี้ ลากันไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ